More Gang มันทุกมอ
กลับมาอยู่กันต่อนะครับกับ More Gang มันทุกมอนะครับและนี่ก็คือช่วง
ครับผม
More Issue ตอน Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไรจัดมาให้เต็ม
จัดมาให้เต็ม
ช่วง More Issue ตอน Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไร จัดมาให้เต็มกับ GoldCity สนับสนุนโดยรองเท้าผ้าใบนักเรียนโกลด์ซิตี้ชีวิตวัยรุ่นมันสั้นใช้คุ้มอย่างสร้างสรรค์ใช้โกลด์ซิตี้
เอาละฮะช่วงนี้ครับ Tell us what you wanna be อยากเป็นอะไรจัดมาให้เต็มกับ GoldCity นะครับ วันนี้เราเปิดโอกาสให้น้องๆที่มีความสามารถนะครับ มีความคิดสร้างสรรค์มาลงมือทำเพื่อให้ก้าวไปสู่ฝันนะครับ
น้องๆส่งคลิปกันเข้ามาเยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วแต่ละคลิปเนี่ยมีคะแนนโหวตสูสีกันทั้งนั้นเลยที่มาก
ผู้ใช่แล้วครับ
อยากจะบอกว่าน้องๆอย่ามัวแต่รีรอนะครับผมใครนะครับที่ดูอยู่ตอนนี้รีบส่งคลิปกันเข้ามาเลยนะครับ
ครับ
เราก็จะตัดสินนะครับ จะมีสิบคลิปเข้ารอบชิงนะครับผมกติกาเนี่ยง่ายมากๆเลยนะฮะ
ครับผม
ใช่แล้วกติกาง่ายมากๆครับดูรายละเอียดและกติกานะครับได้ที่
มาไงครับ
ดับเบิลยู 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 ดอท โกลด์ซิตี้คลิปคอนเทสต์ ดอท คอม นะครับ
ต้องรีบส่งกันเข้ามานะ เพราะว่าจะปิดโหวตวันที่ ยี่สิบ นี้ละ
ครับ
เราจะค้นหา สิบ คลิปนะครับที่เข้ามาชิงรางวัลกว่า สองแสน บาทเลยทีเดียว
ครับผม
เยี่ยมสุดๆผม
อ่าแล้วพอได้ สิบ คลิปเนี่ยเราก็จะมาตัดสินชิงชนะเลิศกันวันที่ ยี่สิบห้า นี้ครับ
คลิปเดียวเท่านั้นที่ได้รางวัลไป
ครับผม
มีความคิดสร้างสรรค์ต้องรีบลงมือทำและส่งมาเลยนะครับ
ใช่
ครับผม
สำคัญมากต้องมีสโลแกนด้วยใช่ไหมพี่แบงค์
ครับผม ใช่ครับสโลแกนก็คือเพราะชีวิตวัยรุ่นมันสั้นใช้คุ้มอย่างสร้างสรรค์
ใช่ครับแล้ววันนี้นะครับ
แน่นอนนะครับ
ครับผม
มีน้องคนหนึ่งสร้างสรรค์มากๆเลยครับ
ยังไงครับยังไงครับ
น้องก็มีความฝันอยากจะเป็นนายแบบครับ
ว้าว
นายแบบ งั้นอย่ารอช้าขอเชิญน้องที่ฝันอยากเป็นนายแบบกันเลย
เอานายแบบมาหน่อย
ถามดีกว่าว่าอะไรคือแรงบันดาลใจที่ทำให้น้องเก๋าอยากเป็นนายแบบครับ
ใช่ครับ
ก็ รูปร่างหน้าตาผมมันดีเกินไปครับ
เฮ้ยจริงนะรูปหน้าตาเขาดีดูจากหน้าผากเขาเนี่ยถ้าเกิดไฟสปอตไลท์มาจะซ้อนแวบเลยหน้าขาวเลย
ไม่ใช่ครับล้อเล่นครับ คือตอนเด็กๆ แม่ผมพาไปดูแฟชั่นโชว์ครับ
ครับ
ก็เห็นพี่นายแบบเขาเท่ดีก็เลยอยากเป็นบ้างอะครับ
อ๋อ อ๋อแฟนโชว์ที่ตรงบางปูอ่ะไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะ
เหมือนกับมีแฟชั่นโชว์แล้วพอเจอนายแบบแล้วก็เกิด
อันนั้น อันนั้นอะไรเนี่ย
อ๋อ
แบบว่าแรงบันดาลใจอยากจะทำนั่นเองนะครับ
ครับ ครับผมอ่ะถ้างั้นเราให้น้องเขาโชว์ไหม
อ่างั้นไปชม finale เก๋ากันเลยครับ
เอาสี่คนมาเอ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 า
<laughs> ที่จบไปนี่เรียกว่าหล่อขั้นเทพ
สุดยอดมากๆนะครับผม
ความคิดสร้างสรรค์อย่างนี้เหมาะกับ
เยี่ยมมากนะครับ
งานนี้มากๆ
ยังไงนะความคิดสร้างสรรค์อย่างนี้เนี่ยอยากเก็บเอาไว้คนเดียวนะ
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ครับผม ถ่ายเป็นคลิปแล้วส่งมานะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการแข่งขันกำลังดุเดือดมากๆนะครับผลโหวตนี่คือแต่ละคลิปนี่คือสูสีคู่คี่กันมาเลยนะฮะ
มากๆถูก ที่ ถูกต้องครับ
สิ่งที่โยมีอยู่ในมือนะครับก็คือคลิปตัวอย่างครับผมตัวอย่างหนึ่งในสิบที่ตอนนี้มีผลโหวตมากที่สุด
ว้าวเปิดเลย
ครับผม
ครับผมอ่ะถ้างั้นดูกันเลยละกัน
เปิดเลย
ความใฝ่ฝันของหนูคือการเป็นนางแบบค่ะ
โอ้ยสุดยอดมาก
สนุกมาก ยอดเลยนะครับ
สุดยอดมาก
ๆสุดยอดมาก
ครับ
ๆได้เห็นความสนุกสนานขนาดนี้แล้วนะครับก็อยากจะบอกทุกคนนะครับให้รีบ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 ส่งกันเข้ามาคลิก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 เข้าไปเลยนะครับ
ครับ ครับ สามารถส่งได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบ เมษายนนี้นะครับผมยังไงก็อย่ารอช้านะครับรีบส่งคลิปกันเข้ามาเยอะๆนะครับ
ใช่ ใช่ครับแล้วก็มีอีกข้อหนึ่งต้องบอกนะคือคนที่ไม่ส่งคลิปเข้ามาเนี่ยคนที่โหวตให้คะแนนกับคลิปเนี่ย
ใช่ครับ อะไรครับ
ครับ
ก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลกว่าสองแสนบาทเลยทีเดียว
โอ้นะฮะ
ใช่ครับ ก็อยากจะย้ำรายละเอียดดูกันได้นะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท GoldCityClipContest ดอท คอม หรือว่าจะเป็น ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โกลด์ซิตี้ฟู้ดเวย์
แน่นอนครับตอนนี้เราต้องขอบคุณน้องคนเก่งของเราก่อนขอบคุณนะครับ
ครับ น้องเก๋า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญช่วงต่อไปเป็นช่วงที่สนุกอีกแล้ว
ทำไมครับ
คืออะไร
เราจะไปหาเด็กที่มีดีมีความสามารถนะฮะ
ทำไมครับ
ครับ
แล้วก็แข็งแรงด้วยกับช่วงนี้นะครับมองแม่มองตอน
มีดีเกิด
มีดีเกิดเลย
เกิด
เลย
กับโยเกิร์ตดัช
เลย
ดัชชี่
ชี่ ไปดูกันครับ